กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้ออกมาให้มานาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ร้อนอยู่แต่ว่ามีลมเนาะพี่น้องเนาะ งัวกันเนาะ ฝนตกหญ้ากำลังป่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศกันเนาะพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้วก็หญ้าเขียวเนาะงัวเพิ่นก็มักมาเล็มเนาะ มากินอยู่บอนแถเนาะพี่น้อง เดินสาวบุญมีก็ กำลังป่งเนาะ หญ้ากำลังป่งออก เป็นสีเขียวเนาะ แดดอยู่แต่ว่าก็มีลมพัดเนาะ มีลมพัดก็ไคแน่หน่อยนึง ประมาณเก้าโมงกว่าเนาะตอนนี้ก็ ออกมาหากะฮอดนาเนาะพี่น้อง เนาะเพราะว่าฝนตกเนาะ สี่ห้ามื้อก่อนก็ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกแห้งกะหญ้ากะ มันก็เกิดงามเนาะ งัวเนาะพี่น้องเนาะ งัวเขาเจ้าเนาะมาเล็มหญ้า นี่เนาะพี่น้องเนาะ กกมะขอสาวบุญมีเนาะ เป็นก็บ่หลายเนาะปีนี้ เป็นมะ ยังน้อยอยู่เนาะ ผลบุรี บ่ค่อยเป็นหลายเนาะ งัวกันเนาะพี่น้อง เจ้าห่ม สาวบุญมีก็ สิเข้าขุดแมงขี้นูนเนาะพี่น้องอยู่ป่าเนาะ คุ เสียม บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะพี่น้อง มีแต่เสียงจักจั่นเนาะ ฮ้องแซวๆอยู่ มีบ่เลยเนาะ หาเลาะเมื่อย ก็แต่โดนๆเนาะถ้าให้แดดอ่อนแดดบดก็บ่บดจักเทื่อเนาะพี่น้อง ร้อนเพราะว่าร้อนแดดแรงก็เลย เซาอยู่เถียงก่อน มีบ่เด้ เสียงเซลอยู่เนาะพี่น้อง เด็กแกนเพิ่น อยู่นำต้นไม้เนาะพี่น้อง แมงขี้นูนเนาะแมงขนูน แต่ว่าก็อยากหาอึดเด้ อยากมี เสียงจักจั่นฮ้องแซวๆอยู่ ขี้นูนไปทางใดเบิดอ่ะ บ่เห็นจักขวยเลย อ้าฮ้องบ่วุ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ บ่ค่อยเห็นเนาะคันตาบ่รักก็เลย จักจั่น แต่วันนี้ก็มาผู้เดียวเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยย้านปานใดเนาะเพราะว่าเป็น เคยแล้วเนาะ ป่าใกล้ๆแคมป์เถียงเนาะเลาะแถวใกล้ๆแล้วก็ออกไป โอ้เสียงจักจั่นพี่น้องเอ้ยผู้จนบ่ได้ยินบ่ อ้า เลยตั้งมาติดลองเบิ่งเนาะ บ่ได้ติดแต่โดน ขนนก็บ่เห็นจักโตอ่ะ เลาะเข้ามาย่างเข้ามายังบ่เห็นพอโต อ้าตัวนี้คือสิได้วุ่นๆอยู่ ขนูนกันเนาะ แต่มันบ่เห็นว่าโต อยู่นำเหงาไม้พี่น้องเอ้ย เป็นขวยเนาะ เป็นขวยเป็นหู บ่ได้แมงขนูนก็เอา ผักติ้วนี่เนาะพี่น้อง ติ้วก็ กำลังอ่อนๆเนาะ อ้าวเสียวๆอยู่นะพี่น้อง บ่ได้แมงขนูนเนาะ เอาผักติ้วแทนนะบัดนี้ มันเตือนบ่ บ่แข่งแดดเนาะพี่น้องแดดแห้งเนาะ บรรยากาศตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้แดดแห้งเนาะพี่น้อง บ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายโมงปลายเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ่ายสองแล้ว อากาศร้อนแห้งสาวบุญมีก็ ขุดแมงขนูนเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่มีเนาะ วนเวียนน้ำปลาก็ฮ้อนแดดอยู่ ออกมา ได้แมงขนูนตัวเดียวเนาะพี่น้อง แมงขนูนตัวเดียว นี่ก็ได้แต่ผักติ้วนี่ มันแดดแล้วก็หาแมงขนูนกา เบียกมีพี่น้องเลย ได้แมงขนูนตัวเดียวก็ออกมา แล้วหล่นเตอะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกสระเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหมูมีสาวบุญมีบัดนี้ โอ้ตะกี้เจ็ดแปดหมากเนาะพี่น้อง มาบัดนี้ ยังเหลือห้าหกหมากว่านี่พี่น้องเอ้ย มันเน่าเบิดเนาะ เน่าหล่นเบิด จักหน่อยบดแต่ก็ แดดมุกเท่าเนาะพี่น้องแดดแห้ง เพราะมันบ่ลมแห้งนี่คือว่า อยู่ยากแห้ง บรรยากาศเนาะงัวกะ ตรงไหนตรงหน้า เล่มเนี้ย ได้แต่ผักติ้วนี่แน่เนาะพี่น้องเอาผักได้ผักติ้วอีกเดียว แมงขนุนได้ตัวเดียว ลงสระกะ ฝนตกลงมาเนาะคำฝนบ่ตกลงมากะ คือสิบกแห้งได้แหละ ฝนตก แห้งแล้วก็เพิ่นก็ซุ่มอยู่ดอก หลายมือจังออกมา ถ้ามันแดดเพิ่นฝนบ่ตกอีกอะสิได้ออกมาหดเนาะถ้าแดดแห้ง แบบนี้หลายมื้อประมาณสี่ห้ามื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนะ สิได้ออกมาตอนนี้ก็นั่งซะเมื่อยเนาะพี่น้อง หาแมงขนุน หอบปลาโดนตึบเนาะ ได้แมงขนุนตัวเดียว ก็เดียวว่ามันสิมีเนาะ เห็นตัวหนึ่งแล้วก็ แล้วมีก็ลองขุดเขาขุดลงบ่ ได้แต่ผักติ้วได้บัด แดดแห้งผักติ้วจนแห้ง แดดแห้งเลยพี่น้อง จุดเจ็บมันหัวเนาะแดดแห้งอะไร ถ้าบ่ลมนี่แบบ แดดสงัดนี่ว่ายังร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่ห่มไม้ใครแน่ เย็นแน่ สระเนาะพี่น้องกะมาเบิ่งหมักมีอีกเนาะบ่ มีตัวนี้กะ ตะกี้ยังทั้งว่า เป็นเกือบสิบหมักเนาะพี่น้องนะนี่หกหมัก เพราะว่าผลเน่าเนาะแล้วก็หล่นเลยนี่ หมักนี่ก็เริ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดำๆอีกแล้ว สาวบุญมีก็สิได้กลับเมื่อเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะก็ แดดอ่อนดนเติบผู้ใดเนาะสิเมื่อ กลับเมื่อบ้านเนาะพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็ยังแหมอยู่เลย แดดแห้งอะดิพี่น้องเอ้ย โดยก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสาวบุญมีก็ สิได้ ลาจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่าแดดอ่อนและสาวบุญมีก็ได้สิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาคนเดียวก็ จับกล้องถ่ายให้พี่น้องก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถ่ายให้ละเอียดปานใดเนาะ ตอนที่ว่าสาวบุญมีไปขุดแมงขนูนก็จับ ให้เบิ่งหน่อยเดียวเนาะตอนที่ขุดก็ บ่ได้ ให้เห็นเนาะเพราะว่าสาวบุญมี จับผู้เดียวแล้วก็อากาศก็ร้อนแน่เนาะตอนนั้นก็ ก็เลยสาวบุญมีก็ถ่ายเป็นขั้นเป็นตอนให้เบิ่งเนาะ โดยต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อเนาะ คลิปนี้ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี